แต่ก็แน่นอนนะครับว่าในขณะที่ผมพูดเนี่ยอาจจะมีเสียงฟ้าเสียงฝนเนี่ยดังกระหึ่มมาในบางช่วงก็ต้องขออภัยกันในล่วงหน้าก่อนนะครับในขณะนี้ฝนที่ชลบุรีศรีราชาเนี่ยก็เรียกว่าตกมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดกันเลยทีเดียวเนาะ แต่ประเด็นนะครับที่จะนำมาคุยนำมาเล่านำมาวิเคราะห์วันนี้เราจะพูดถึง Repsol Honda เราจะพูดถึง Marc Marquez นะครับจะพูดถึงเรียกว่าสถานการณ์ความเป็นไปของพวกเขาในตอนนี้แล้วก็เรื่องราวของอนาคตว่าอินทรีพญาอินทรีนะฮะจะกลับมาสยายปีกอย่างยิ่งใหญ่เหมือนในอดีตได้อีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่กันแน่ ตามที่ผู้จัดการทีม Repsol Honda อาร์เบโต พุอิกนะครับได้พูดไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะฮะบอกว่าเนี่ยนะครับว่าพวกเขาตอนนี้ก็รู้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่พื้นที่ที่พวกเขายืนอยู่มันไม่ใช่ที่ที่พวกเขาเคยอยู่เคยเป็นอ่าแต่ผู้จัดการทีมก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าพวกเขาจะใช้เวลาในการที่จะแบบว่าต่อสู้แล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วจะสามารถกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งได้เพราะว่า พวกเขาคือ Honda ทีมที่ไม่เคยยอมแพ้เอานะแต่แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ในสายตาของทางผู้จัดการทีมนี้ดูเหมือนว่าจะยังคงโฟกัสไปที่นักแข่ง ที่ยังคงบาดเจ็บแล้วก็พักฟื้นอยู่นั่นก็คือมาร์คมาร์เกซนั่นเองนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่ามาร์คมาร์เกซเองก็เป็นเขาเรียกว่าที่น่าสนอกสนใจนะครับน่าจะโฟกัสไปนะฮะแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ลงแข่งในฤดูกาลนี้เรายังไม่ทราบชัดเจนแน่นอนว่าจะกลับมาทันหรือเปล่าแม้ว่าความตั้งใจของเจ้าตัวอยากจะกลับมาให้มันทันในช่วงกันยายนเพื่อเตรียมเนื้อเตรียมตัวในการทดสอบรถเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นต้นแบบในปีหน้าเนี่ยนะครับแต่ยังไม่มีใครทราบหรอกฮะแม้กระทั่งตัวเขาเองก็ไม่อาจจะทราบได้หรือแม้กระทั่งทีมแพทย์ก็ต้องอาศัยการประเมินเป็นช่วงๆไปมาร์กเองก็เรียกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการเข้าสู่โปรแกรมแบบฝึกหัดในการดูแลร่างกายนะครับเราจะได้เห็นมาร์คอัปเดตนะฮะใน ไอ จี ใน Facebook ในอะไรส่วนตัวของเขาในเรื่องของกิจกรรมการออกกำลังกายการฟิตอยู่ในยิมต่างๆนั่นก็คือเป็นในสิ่งที่ทางทีมแพทย์คณะผู้รักษาเนี่ยเขาก็ได้กำหนดมาให้นะครับว่าควรจะแบบว่า ในแต่ละวันเนี่ยนะฮะจะมีการออกแบบออกแบบการออกกำลังกายรูปแบบไหนอย่างไรกันบ้างรวมทั้งอาหารการกินความเป็นอยู่ทุกสิ่งอย่าง สิ่งเหล่านี้นะครับก็คือมันก็บ่งบอกชัดเจนนะว่าใจเนี่ยสู้อยู่แล้วอืมนะฮะ อาร์เบโต พูอิก็มองนะครับว่า จริงๆแล้วถ้าเกิดว่ามาร์คกลับมาได้ในสภาพร่างกายที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเชื่อมั่นนะครับว่า Honda จะกลับมาเฉิดฉายในเวที MotoGP ได้อีกครั้งหนึ่งอืมนะครับมีความมั่นใจในตรงนั้น มาร์คกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย สามสิบ บวกนะครับในการแข่งขันในฤดูกาลต่อไปนี้ ถามว่ามันเป็นอายุที่มากหรือยังมากแล้วฮะแต่ยังไม่มากที่สุด จริงอยู่นะครับว่ายังมีนักแข่งน้องใหม่หลายๆคนที่อายุแค่ ยี่สิบ ต้นๆนะครับที่มีพละกำลังร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งกว่ามาร์คหรือเปล่าเนี่ยเราอาจจะมองไปถึงตรงนั้นในช่วงวัยใช่ไหม แต่ในอดีตที่ผ่านมาหรือแม้กระทั่งปัจจุบันนี่นักแข่งวัย สามสิบ บวกที่สามารถต่อสู้เพื่อหัวแถวต่อสู้เพื่อแชมป์โลกได้ยังคงมีอยู่หลายคนนะฮะ แน่นอนนะวาเลนติโน รอสซี่คือคนแรกที่เราจะคิดถึงครับ หรือจะเป็นอังเดียโดวิโซโซแบบนี้นะฮะหรือเอาไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกเอาใกล้ๆเนี่ยนะฮะอาร์เอสเอสปาการโรหมายเลขสี่สิบเอ็ดของอาร์พีเลียนี่ก็คือนักแข่งวัยสามสิบสองปีนะครับที่เรียกว่ายังคงฟิตเปรี้ยนะฮะน้องๆหลายๆคนยังฟิตไม่เท่าเขาเลยก็มีเนี่ย ดังนั้นมาร์คถ้าจะกลับมาในปีหน้าในวัยสามสิบบวกเนี่ย หลายๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของเขายังคงมีความเชื่อมั่นอยู่เต็มเปี่ยมว่าวัยสามสิบไม่น่าจะเป็นปัญหาแต่ปัญหามันน่าจะอยู่ที่ในเรื่องของอาการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับที่การผ่าตัดในรอบนี้มาร์คเองทุกคนเองเนี่ยหวังว่ามันจะเป็นการผ่าตัดแบบปิดจ็อบนะฮะโดยที่ไม่ต้องมา ผ่าอะไรอีกแล้วก็คือทำให้มันเบ็ดเสร็จไปเลยนะครับคือแบบยอมนะฮะยอมที่จะสละทิ้งฤดูกาลนี้ไปเลยหรือว่าแม้จะกลับมาไม่ทันในการทดสอบการ test รถยังไงเนี่ย ก็วัดดวงเอาปีหน้าคือถ้าไม่ทำเนี่ยมันจะไม่จบสักที อ่านะครับมันมันจะไม่จบไม่สิ้นสักทีมันจะ ทำเป็นยังไงล่ะก็คือที่บอกไม่จบไม่สิ้นเนี่ย มาร์กเองก็ออกมายอมรับนะครับว่าทุกครั้งที่เขาพยายามที่จะผลักดันตัวเองมากเกินไปเนี่ย มันก็รู้ว่ามันเหมือนอาการแบบคนที่แรงมันมาไม่เต็มอ่ะ ปกติเนี่ยมาร์คเขาเป็นคนถนัดขวาใช่ไหมดังนั้นแขนขวามันจะต้องถนัดกว่าแขนซ้ายที่ไม่ถนัดแต่ในสภาพของมาร์คในตอนนี้ก็คือแขนขวาเขา แรงมันไม่เท่าแขนซ้ายฮะ สมมติว่าเต็มสิบสมมติว่าแขนซ้ายเนี่ย โอเคละประมาณแปดประมาณเก้าแขนขวามันจะอยู่ประมาณห้าประมาณหก เนี่ยฮะมันไม่สมดุลกันทั้งที่มันเป็นฝั่งที่มันถนัดตามธรรมชาติอยู่แล้วเนี่ย นั่นก็คือ จะมามองว่าแบบอืมโอเคละ ทนอยู่ในสภาพแบบนี้ก็ต่อสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รังจะเป็นผลเสียก็เลยตัดตัดใจนะครับมีการคุยกันในทีมอยู่มาพักใหญ่ไม่ใช่ว่าตัดใจแบบ ปัจจุบันทันด่วนนะว่าโอเคควรที่จะไป ทำให้มันเสร็จสรรพซะแม้ว่าจะต้องนานขนาดไหนก็ต้องยอมเพราะว่ามาร์กเองก็อย่างที่บอกไปนะว่าในวัยสามสิบแล้วเนี่ย ถ้าปล่อยไปก็ไม่ไม่มีประโยชน์อะไรนะฮะปล่อยไป Honda ก็เหมือนจะยิ่งออกทะเลไปใหญ่อย่างนั้นดังนั้นก็เลยแผนของ Honda ก็เลย reset ใหม่เลย ก็เหมือนที่อาร์เบโตพิกบอกด้วยแหละฮะว่า Honda เองก็จำเป็นนะครับที่จะต้องจัดการอะไรใหม่ๆนะครับกล้าที่จะนับหนึ่งเริ่มต้นใหม่ซึ่งนี่ไงฮะนี่ก็คือการเป็นการนับหนึ่งอีกหนึ่งสิ่ง แต่ความสำเร็จหรือว่าการแข่งขัน MotoGP มันไม่ได้มีแค่นักแข่งสิฮะ <coughs> มาร์ค มาร์เกซทราบเรื่องนี้ดีนะครับเขาก็เคยพูดเหมือนกันว่า มันจะต้องมีทั้งสามส่วนนะครับทั้งตัวนักแข่งทั้งทีมแล้วก็ทั้งรถด้วย อ่านะครับมันจะต้องประกอบกันด้วยสามสิ่งดังนั้นในตอนนี้ Honda นับหนึ่งไปในส่วนของนักแข่งไปเรียบร้อยแล้วก็คือตัดสินใจนะครับเอามาร์คไปผ่าตัดซะเนี่ย แล้วรถแข่งพวกเขาก็จะต้องนับหนึ่งใหม่ด้วยอืมนะครับ แล้วก็ทางส่วนของทีมด้วยนะฮะแต่ถ้าทีมเนี่ยโอเคล่ะก็คือคงไม่มีใครเข้าใครออกนะครับยังคงเป็นทีมงานทีมเก่าทีมเดิมนั่นแหละอ่านะฮะแต่ในส่วนของรถนี่สิฮะสองอย่างผ่านไปแล้วกำลังได้รับการปรับปรุงและอัปเดตใหม่ หมายถึงว่านักแข่งกับทาง ทั้งนักแข่งกับทีมงานเนี่ยหมายถึงว่าโอเคไม่มีปัญหาอ่านะครับแต่แต่สิ่งสิ่งที่เรียกว่ายังคงมีปัญหาคือเรื่องของรถ ซึ่งรถเนี่ยมันไม่ได้ว่ามาจากจากทีมช่างอย่างเดียวนะครับมันมีเบื้องหลังนะครับมันเป็นในส่วนของคนที่มีส่วนในการพัฒนาในการคิดค้นในการอะไรอ่าแผนกนั้นของทาง Honda เขาเนี่ยที่มาจากโรงงานของ เอส อาร์ ซี อืมนะฮะ ทีนี้ รถต้นแบบที่จะออกมาเนี่ยอาร์เบโต พุยก็ แม้ว่าเขาจะไม่ได้พูดแบบว่าโดยตรงออกมาว่ามาร์คควรจะมาวันนั้นวันนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่านะครับแต่ก็ เหมือนทำให้เราเข้าใจได้ใช่ว่าใช่ไหมว่ามาร์คเองยังคงเป็นความหวังหนึ่งเดียว ใจเขาเขาคงอยากจะลุ้นให้กลับมาให้ทันในในกันยายนให้ได้ยิ่งยิ่งดีนะครับจะได้มีส่วนมาคลำทาง เออนะครับดังนั้นก็ยังหวังอยู่แต่ทีนี้ ถ้ามาประเด็นนี้นั่นหมายความว่า Honda ไม่ได้วาง อะไรไว้เพื่อที่จะได้หวังพึ่งว่านักแข่งคนใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยจะมีส่วนหรือเปล่า เอาตามจริงผมมองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรนะฮะทุกคนเพราะว่า จริงอยู่ฮะว่านักแข่งต่อให้ได้อเล็กลินส์มาเนี่ยคนที่ก็เป็นหนึ่งในนักแข่งระดับหัวแถวอีกคนหนึ่งในวงการในตอนนี้หรืออาจจะเป็นจวนเมียหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็คือเป็นถึงระดับอดีตแชมป์โลกเนี่ย แต่ทุกคนครับเมื่อเราไปอยู่ในที่ทำงานใหม่เราก็จะเป็นเด็กใหม่ของที่นั่น ดังนั้นจะเป็นความเก๋าเกมจะเป็นเกียรติประวัติต่างๆนั่นอยู่ในอดีตนะครับบางทีมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีได้ชัดเจนนะครับว่าผู้มาใหม่เนี่ยจะเป็นผู้กอบกู้หรือเปล่า ดังนั้นทาง Honda ก็ไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องของนักแข่งคนใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยผมผมก็มองว่าก็ไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไรถูกไหมครับ อย่าลืมนะครับว่าสองซูซูกิมาจากสูบเรียงครับพวกเขาไม่มีประสบการณ์เรื่องของสูบ V มันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่ายนะครับกับการที่ขับสูบเรียงแล้วกระโดดขึ้นมาขับสูบ V แล้วจะประสบความสำเร็จ หมายถึงว่าการเปลี่ยนขั้วขนาดนี้นะฮะ แล้ว Honda เองก็พยายามที่ทำงานให้รัดกุมที่สุด อืมนะฮะในตรงนี้ดังนั้นพวกเขาก็ย่อมไม่ประมาทที่จะทิ้ง เรียกว่า อนาคตเอาไว้กับคนที่เรียกว่าอาจจะยังไม่ได้มีความเข้าอกเข้าใจกันยังไม่ได้เรียนรู้อะไรกันเลยเนี่ยแต่ถ้าถามว่าจะไปเรียนรู้ใน การแข่งขันในฤดูกาลนั้นหมายถึงว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ยังไม่สายฮะยังไม่สายเพราะว่าผู้มาใหม่ยังไงก็ต้องปรับตัวฮะ ยังไงต้องตามเบสิกทั่วไปต้องต้องปรับตัวให้ได้อยู่แล้ว อืมนะแต่มาร์คมาร์เกซในตอนนี้เนี่ยนะครับมันก็จะมีอยู่สองอย่างที่ผมมองให้เป็นประเด็นที่ทั้งน่าจับตามองแล้วก็น่าห่วงน่ากังวลนะฮะ ประเด็นแรกก็คือ เราเรื่องของเขาเรียกว่าเขี้ยวเล็บเนี่ย ผมว่าแน่นอนนะครับว่าเขายังคงมีอยู่แต่มันจะไปมีในระดับที่จะสามารถต่อสู้กับน้องๆนะครับที่ร้อนแรงกันเหลือเกินได้แค่ไหนตรงนี้มันก็จะเป็นอีกเคสหนึ่ง ประเด็นต่อมาก็คือ อาการบาดเจ็บเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แค่ไหนยังไง นะครับผ่าออกมาเนี่ยจริงอยู่ว่าอาจจะเป็นการผ่าตัดที่ มาร์คเองที่ทีมเองเนี่ยหมายมั่นปั้นมือว่าต่อไปไม่เอาแล้วนะไม่มีแล้วนะให้มันจบแค่ครั้งนี้ ปิดท้ายปิดจ็อบไปเลยเนี่ย แต่ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าตราบใดที่มาร์คมาร์เกซยังคงขับด้วยสไตล์แบบนี้เขาก็มีโอกาสนะครับเสี่ยงที่จะล้มเหมือนเดิม อ่านะฮะ จริงอยู่นะครับผมอาจจะพูดไปเมื่อช่วงกลางรายการกลางคลิปนะครับบอกว่านักแข่งวัยสามสิบบวกนะครับที่ลุยแล้วก็มีโอกาสต่อสู้เพื่อหัวแถวนะครับไม่ว่าจะเป็นรอสซี่ไม่ว่าจะเป็นโดวิโซโซไม่ว่าจะเป็นเอสปาการโรเนี่ย สามคนนี้อยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์ฟิตเปรี้ยนะครับไม่ใช่อยู่ใน ภาวะเหมือนกับมาร์คที่เพิ่งผ่าตัดใหญ่มาแล้วก็ร่างกายนี่แบบว่าน่วมไปทั้งตัวในอดีตแล้วเนี่ย นี่มันมันมันเป็นจุดต่างผมไม่ใช้คำว่าจุดเปลี่ยนนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นมันยังไม่ถึงตรงนั้นแต่ใช้คำว่าจุดต่างเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้ว เพราะว่า ถ้าตราบใดที่มาร์คยังคงเป็นนักแข่งที่พร้อมที่จะล้มอยู่ตลอดในแบบนี้กล่าวคือเราอาจจะมองถึงรถด้วยใช่ไหมฮะอ่าว่าเราไม่มองว่ามาร์คขับประมาณนั้นไม่มีใครอยากล้มหรอกใช่ไหมครับแต่ถ้ารถมันไม่เป็นใจภาวะอะไรต่างๆก็แล้วแต่ในช่วงเสี้ยววินาทีมันก็เกิดได้ไง ถ้ามาร์คไม่ไม่ไม่สามารถที่จะประคองตัวเองให้ให้สถิติการล้มมันล้มให้มันน้อยที่สุดได้เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะครับที่อาการผ่าตัดมาเนี่ยมันจะกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งคำว่ากลับไปได้หมายความว่า ต่อให้ไม่มีกระดูกกระเดี่ยวส่วนไหนหักตรงนี้ไม่ได้กระทบกระเทือนอะไรมากมายแต่สิ่งที่จะตามมาสำหรับหลังคนที่ผ่าตัดหนักผ่าตัดใหญ่มาก็คือมันจะฟื้นตัวได้ช้ากว่าคนที่ร่างกายปกติโดยที่ไม่ได้ว่าผ่านการผ่าตัดซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนกับมาร์คในจุดเดิม นี่คือ จุดต่าง ที่น่าจับตามองครับ เป็นจุดต่างที่น่าตามต่อเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามองในรูปการแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้นะฮะที่มาร์คมาร์เกซอาจจะต้องเปลี่ยนสไตล์การขับของตัวเองหรือเปล่า ผมว่าประเด็นนี้มันก็ละเอียดอ่อนมันอาจจะทำให้ เอฟ ซี ของ Honda เอฟ ซี ของ Marc บางท่านเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยคุณปุ้ยถ้าแบบว่าเปลี่ยนในแบบนี้นั่นก็หมายความว่ารถก็ต้องเปลี่ยนใช่ฮะมันมันมันจะเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผู้อีกบอกว่าจะต้องนับหนึ่งใหม่ เพราะว่าอะไรเพราะว่า ใน รถเวอร์ชั่นนี้นะครับในสองปีมานี้ทุกคนจะได้เห็นว่าพวกเขาพยายามจะทำให้มันเป็นเวอร์ชั่นแบบไฮบริดผสมผสานก็คืออยากจะเอาให้นักแข่งทุกคนเนี่ย สามารถที่จะไปได้ดี อ่านะครับกับกับสิ่งตรงนี้ถามว่าไปได้ดีไหม มันมันก็ มันก็ไม่เชิงนะฮะทุกคนน่าจะบอกว่าถ้าดีมันนาคากามิน่าจะได้ลุ้นโพเดียมสักทีเถอะคิดว่าใช่ไหม หรือว่าจะเป็นที่ตัวนักแข่งเองก็ก็ไม่ทราบได้ตรงนั้นน่ะ คือคือพยายามที่จะแบบว่าออกแพ็กเกจใหม่ๆมาพยายามที่จะผสมผสานความคิดเห็นของนักแข่งพยายามที่จะไม่ไม่ทำรถให้อิงมาร์คมาร์เกซมากเกินไปเหมือนในอดีตอะไรทำนองนั้นนะฮะ ดังนั้นเมื่อทำในแบบนี้ต้องบอกเลยนะครับทุกคนนะว่า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เนี่ยเป็น All New เลยนะครับในรถเวอร์ชั่นใหม่ในปี สองพันยี่สิบสอง นี่เป็น All New ฮะ แต่กลายเป็น All New ที่ใครจับก็ออกทะเลไปเลยแม้กระทั่งมาร์คมาร์เกซก็ยังแทบจะเอาตัวไม่รอดเลยฮะ ดังนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ รถแข่งเวอร์ชั่นที่กำลังจะมาถึงในปีหน้าเนี่ยอาจจะกลับไปสู่รูปแบบของการที่จะ ทำให้ มันแตกต่างไปจากปีนี้โดยสิ้นเชิงก็คือต้อง All New ใหม่อีกครั้งหนึ่ง อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ใส่ความเป็นมาร์คมาร์เกซลงไปอีกครั้ง ส่วนนักแข่งที่เหลือก็ต้องปรับเอา อ่ามันก็เป็นการวัดดวงนะว่าการที่ได้สองซูซูกิมาถ้าถ้าตามข่าวลือนะครับแต่ลินเนี่ยน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เมียเนี่ยยังไม่มียังไม่มีอะไรที่ออกมามาชัดเจนเท่าไหร่นักนะครับ แต่ก็น่าจะเกินครึ่งคิดว่านะฮะ ถ้าได้สองซูซูกิมาเนี่ยก็ ไม่ใช่นักแข่งระดับไก่กานะฮะระดับการปรับเนื้อปรับตัวผมว่ามันก็คงจะแบบว่าอาจจะไปได้ดีไปได้เร็วอยู่นะฮะในระดับอดีตแชมป์โลกระดับคนที่เคยชนะการแข่งขันมาแบบนี้ใช่ไหม อ่าแต่ใดๆแล้วก็คือถ้ารถแข่งในเวอร์ชั่นไฮบริดผสมผสานทั่วๆไปแบบในปีนี้เนี่ยไม่น่าจะไหวไม่น่าจะรอดใช่ไหมล่ะฮะ ดังนั้นมันมาในแบบนี้นั่นหมายความว่า มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่น่าสนใจต่อยอดกันอีกก็คืออ้าวถ้าเกิดว่าจะทำอิงตามมาร์คแสดงว่า มาร์คเองก็จะต้องกลับมาได้ทันในเวลาที่ต้องการ ถูกฮะ อ่าถ้าถ้าจะทำให้ได้สิ่งแบบนั้นก็คือจะต้องแบบว่ามาให้ทันกันยายนให้ได้ นี่ฮะมันมันก็เลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่อัลเบโต พูอิกเนี่ย พยายามที่จะอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาไม่ได้พูดโดยตรงนะครับแต่พยายามจะสื่ออ้อมให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยมาร์คต้องกลับมาได้ให้ให้มาทันภายในกันยายนนะเพื่อที่จะได้มาเตรียม ตรงนี้ อ่าใช่ไหมครับ อ่ะดังนั้นก็คือนี่ก็คือเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของ Honda นะฮะมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คืออเล็กมาร์เกซไม่อยู่แล้ว นาคากามิจะจะอยู่หรือเปล่านะครับยังไม่ชัวร์เพราะว่าเก้าอี้ของเขาอาจจะถูกแทนที่โดยไอโอกุระหรือเปล่า แต่ทุกคนนะครับการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะอยู่ในทีมหลักทีมรองเนี่ยมันก็มีผลกับการพัฒนารถหมดนะครับอย่าบอกว่าไม่มีนะฮะ บางคนอาจจะเข้าใจว่าเอ้า แอล ซี อาร์ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกันเลยนะฮะ ไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกันเลยว่าอยู่ทีมรองแล้วรถก็มาจากสเปคโรงงานแล้วก็ส่งต่อผ่านไปทีมรองไม่ใช่เหรอ อ่ามันไม่ใช่แบบนั้นสักทีเดียวฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่านักแข่งของทีมรองเนี่ยพวกเขามีหน้าที่ในการเก็บข้อมูลซึ่งตรงนี้นะฮะข้อมูลที่ถูกป้อนจากทีม Satellite หรือว่าทีมรองเนี่ยส่งขึ้นไปหาโรงงานเนี่ย อันนี้ก็คือมันเป็นประโยชน์ฮะทุกคนลองคิดกลับกันนะฮะคิดขำๆนะสมมติว่านักแข่งทีมรองนี่โคตรมั่วเลยอย่างเงี้ยให้ข้อมูลให้อะไรไปหมดอย่างเงี้ยกลายเป็นว่า มันเป็นข้อมูลที่ไม่สอดคล้องกันมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องเราคิดว่าโรงงานเนี่ยรับข้อมูลตรงนั้นไปมันจะเป็นผลดีหรือผลเสียกับการพัฒนารถไม่ต้องสืบมันก็ต้องแย่มันต้องเลวร้ายอยู่แล้วใช่ไหมฮะดังนั้นถ้าเกิดว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงสองตำแหน่งเลยเนี่ย อันนี้รินเนี่ยมาชัวร์ละ ถ้าเขาเอาไม่เอานาคากามิอย่างเงี้ยเออแล้วก็ดึงไอโอกุระขึ้นมา มันจะเป็นยังไง เอออย่างนี้ก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่ตามข่าวล่ำข่าวลือเห็นบอกว่าถ้านาคากามิหลุดจากเก้าอี้ไปเนี่ย เอส อาร์ ซี ยังคงจะเอาเขาไว้เพื่อเป็นเบื้องหลังในการอยู่ในทีมทดสอบอยู่ในทีมพัฒนารถแข่งว่าอย่างนั้นอันนี้จริงไม่จริงยังไงรอให้มันเกิดขึ้นก่อนคิดว่าไม่นานเกินรอได้ทราบอนาคตแน่นอนนะครับโอเคทุกคนถ้าฟ้าบึ้มบ้ามบึ้มบ้ามมาเตือนอีกแล้วนะก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผมเองเมื่อกี้เดินเข้าไปเก็บของเก็บอะไรหน้าบ้านเนี่ยก็เจอฝนเข้าไปรู้สึกว่า หนาวหนาวสะบั้นเหมือนกันนะพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับทุกคนสวัสดีครับ